ครับ พี่น้องทุกคนเด้อ มาแล้วพี่น้อง คือเก่ามื้อนี้พี่น้อง พบกับบ่าวไข่ฟ้าชาแนลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาท่านผู้ชมตัดอ้อยพี่น้องเอ้ย มาดูนำกันเลยพี่น้อง ทำหยังพี่น้อง ตัดอ้อยอยู่พี่น้อง ຮັບຊົມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ທ່ານ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຊົມຕັດອ້ອຍນຳກັນນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ອ້ອຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມາເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ປັກຄວາມໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີນະພີ່ນ້ອງ ໃຜມາແລ້ວ ເຂົ້າມາເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າແລ້ວ ໃຫ້ເດີ ໃຫ້ກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໄຂ່ຟ້າຊາແນວ. ສະບາຍດີນະພີ່ນ້ອງ ຂ້າວໝາກພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ້າວໝາກ ວັນນີ້ผมเอาข้าวหมากของพ่อพี่น้อง ມາລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໄປມາແລ້ວ ກໍແລ້ວ ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ມາລຸ້ນນຳກັນເລີຍ ເອົາກັນຫົວພີ່ນ້ອງ. ໄປມາແລ້ວ ເລີກແລ້ວ ໄປແລ້ວ ເອົາແຄ່ ໂອ້ຍ ແດດ ແດດ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ແດດ ແດດ ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີນະທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມນະ. ຕັດອ້ອຍເນາະ.
ทำมานี่เราโกงอากันทอง น้ำมัน ไปครับตามมาทางที่ครับ มาดูนี่ครับ ปลาอ้อยครับ
อย่าแล้วตาหน่อย ครับ
ทำมานี่นะครับคนเออ ทำมานี่นะครับคนเออ อ้อยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ ตามมาที่นะครับ ตากันเขาน้ำมันที่
ให้ไปใส่ใส่แล้วบ่กระตุกน้ำนะ ฮะ
ประมาณนี้ก่อน เฮ้ย ไวๆหน่อย เข้ามานี่นะเราเสื้อสีฟ้าเลย มาใส่เสื้อสีฟ้าครับหมูลงไป อ้อยคนมาไหนอ่ะบ่เฮ้ย ก็ มักเลยอ้อยอ่ะได้
โอ้โห
ไอ้ทำละผ้าหน่อยนะที่ทำกันฮ่า ทำผ้าหน่อย
ลมเย็นดีมันคือมีอารมณ์อยู่เนาะ โอเคเอ้ย
นี่อ้อยครับโอ้ อ้อยหลายลูกครับ อ้อยคำแรกครับ ไปลอง
ไฟมันอ้อยที่งาน เรียนสิแล้วมัน ตัดแล้วนะ
ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่อ้อยครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ไปดูอ้อยนะมาของผมเองครับนี่อ้อยของผมครับ นี่อ้อยของผมครับนี่ นี่ แล้วบอกครับ โอ้ครับ หลายครับอ้อยหลายครับ ทำมันน้อง เดี๋ยวเราที่แยกอ้อยเรา โอ้ก็เห็นเนาะ สำหรับ คลิปนี้เรา ขอก๊อปคลิปก่อนเราขอกล่าวคำว่าสวัสดี